สวัสดีครับวันนี้ปู่ขอเล่าเราอยู่กันที่วัดยุ้งทลายนะครับ ตำบลยุ้งทลายอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรี ถามว่าวันนี้ผมมาพื้นที่ตรงนี้ไหม อ่าอย่างอย่างที่ท่านคุ้นหน้ากันก็คือน้องบอยเนี่ย น้องบอยนี่เราร่วมปลูกต้นไม้กันมาระยะหนึ่งแล้วก็ เราว่าไอ้เด็กคนนี้มันมีความบ้าบิ่นดีเรื่องมันบอกว่า เฮ้ยเรื่องเงินเนี่ยมันไม่ใช่ปัจจัยหลักเรื่องการมีพวกหมู่มันสำคัญยิ่งกว่าแต่วันหนึ่งน้องบอยบอกว่าพี่นาฏ ผมอยากให้พี่นาฏไปเจออาจารย์ผม พี่นาฏว่าผมบ้าอาจารย์ผมบ้ายิ่งกว่าพี่นาฏอีก
นั่นแหละครับ
ก็เลย ก็เลยเป็นที่มาของว่าวันนี้เราเราต้องมามาที่วัดยุ้งทลายแล้วก็คนคนหนึ่งที่น้องบอยบอกว่ามีความบ้ามากกว่าเขาก็คือที่อยู่ด้านขวามือผมก็คือคุณลุงเปี๊ยก
ครับ
นี่นะครับอ่าลุงเปี๊ยกครับอยากอยากอยากลุงเปี๊ยกจริงๆแล้วลุงเปี๊ยก เรียนจบอะไรแล้วก็ทำอาชีพอะไรแล้วก็ทำไมถึงได้มีความเป็นมาไงมาปลูกต้นไม้ครับลุงเปี๊ยก
อ๋อ อ๋อ จริงๆเรียนจบอะไรนี่ก็พอจะบอกได้ระดับอุดมมาเลย
ครับครับ
เนี่ย จริงๆว่ามีมีมีอยากจะมาปลูกต้นไม้ที่ว่ามีความคิดยังไงจะมาปลูกต้นไม้เนี่ยนี่
ใช่
คราวนี้จริงๆช่วงที่เราบวชอยู่เนี่ย เรามาอาศัยวัดอยู่เนี่ยนะ คราวนี้เราเราคิดตั้งแต่วันนั้นเลยในเมื่อเราได้มาอาศัยได้การศึกษาได้การเรียนอะไรได้ประโยชน์จากวัดเนี่ย
ครับ
ทำไมวัดจะต้องทำไมว่าจะให้วัดเนี่ยได้ประโยชน์จากเราบ้าง
เหมือนเราเราคืนให้วัด
เราคืนประโยชน์ให้วัดบ้างเนี่ยจะจะทำยังไง
อ่าอ่า
คราวนี้แล้วก็มีไอ้ต้นไม้เนี่ยพอดีว่าหลวงพ่อองค์เก่าเนี่ยท่านชอบชอบต้นไม้อยู่
อ๋อ
แล้วอีกนัยยะหนึ่งเราก็คิดว่า ไอ้ไอ้ไอ้การใช้สร้อยต้นไม้นี่ถ้าหากว่าเรา จะปลูกไว้ไอ้ทำเพื่อประโยชน์ใช้สร้อยทำศาลาการเปลี่ยนเนี่ยน่าจะเริ่มต้นจากตรงนี้คือว่ามองไปในอนาคต ไกลๆเลย
อ๋อ
เอ่อคิดว่าถ้าหากว่าเรามีต้นไม้อยู่ถ้าหากว่าวัดมีความจำเป็นที่จะใช้ไอ้พวกวัสดุก่อสร้างอะไรส่วนหนึ่งน่าจะได้จาก ต้นไม้ที่ปลูกในวัด
ต้นไม้ที่เราปลูก
เออวัดก็มันเป็นเสียค่าใช้จ่ายแล้วก็ปลูกงาน
แล้วเราลงมือปลูกครั้งแรกเลยตอนปีอะไรลุงเปี๊ยกพอจำได้ไหม
เออ ก็ประมาณปีพศ สี่เก้าอ่ะ
สี่เก้า
สี่เก้านี่หกสี่
อ่าสี่เก้า
ประมาณสิบห้าปีเหรอครับ
ก็น่าน่าจะประมาณนั้น
โอ้โห แล้วไอ้ต้นไม้ในวัดยุ้งทลายที่เราเห็นเห็นนี่ก็คือลุงเปี๊ยกจะบอกว่าฝีมือลุงเปี๊ยกทั้งหมดเลยเหรอ
ไอ้ไอ้ถ้าหากว่าจริงๆแล้วไอ้การสนับสนุนทางวัดเขาก็มีไอ้พวกท่อน้ำท่ออะไรเนี่ยเราเป็น ปลูกทุกลุ่มทุกต้นเนี่ยขุดเองแล้วก็ปลูกเอง
ว้าว
แล้วก็ใส่ผักปุ้ยผักอะไรแล้วก็เดินสายน้ำทั้งหมดเนี่ย
ว้าว
ทั้งหมด
นั่นแหละครับ
เนี่ย
เออ
เนี่ยที่เห็นอยู่ด้านข้างที่เห็นเบื้องหลังนี่
เออ ทุกต้นที่จะมีมีสายน้ำหมดเลย จะมีน้ำหยด
โอ้ โอ้ลุง
เออ
ลุงเปี๊ยกพาชมหน่อย
นี่
ไอ้นี่ต้นอะไรครับลุงเปี๊ยก
นี่
ไอ้อย่างนี้ก็เรียกต้นตะเคียน
ต้นตะเคียนนะครับ
ตะเคียนทอง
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 เออ
เฮ้ยบอยบ้านเราก็มีนี่ว่า
มีครับ
ว้าวผมก็มีตะเคียนทอง
เออ
นี่แหละครับที่ผมเคยโม้ไว้บอกผมอยากเห็นต้นไม้ที่มันเป็นต้นเรียวๆโอ้โหวันนี้ผมได้มาเห็นนี่ลุงเปี๊ยกปลูกไว้นี่ดูนี่โดนใจผมมากเลย
ครับ
ลุงเปี๊ยกแล้ว ลุงเปี๊ยกปลูกอะไรตะเคียนสามร้อยต้น
เออ
นี่
มียางนาหนึ่งร้อยห้าสิบต้น
ได้เท่านี้หมดแล้ว
ยางนาร้อยห้าสิบต้น
เออ พยุงอยู่ด้านหน้านั้นห้าร้อยต้น
พยุงห้าร้อยต้นเหรอ
ครับ
ประดู่แปดร้อยต้น
เดี๋ยว
ประดู่
ที่ดูแลอยู่ตอนนั้น
ที่ลุงเปี๊ยกพูดมานี่มันเป็นไม้ที่อายุยืนทั้งนั้นเลย
มันเป็นมาอายุยืนไม่นานเออ
ใช่ ที่แกพูดมานี่
อืม
สองพันต้นนะครับ
นี่นี่ลุงเปี๊ยกผมอยากบอกลุง
เออ
<laughs> นั่นแหละ
เปี๊ยกนะ ตอนแรกเนี่ยผมผมผมคุยกับน้องบอยแล้วก็เริ่มปลูกต้นไม้ ผมเนี่ยอยากปลูกกระถินเทพาแม่งทั้งหมดเลยเพราะทุกคนบอกว่าห้าปีไปตัดได้
อ่า
แต่วันนี้ผมแม่งเปลี่ยนความคิดใหม่หมดเลยลุงเปี๊ยกเพราะอะไรป่ะวันที่เราไปขุดหลุมปลูกมันวันที่เราเห็นใบมันงอกงามมา
อ่า อ่า
อารมณ์แม่งไม่อยากตัดต้นไม้แล้ว
อ่า
นั่นแหละ
ผมไม่อยากตัดมันแล้วเพราะนั้นผมปฏิญาณไว้เลยว่ากูจะเลิกปลูกกระถินเทพาเพราะว่าห้าปีมันต้องตัดบ่อยกู
อ่า
ใช่
ใช่
จะไม่ตัด เพราะนั้นเดี๋ยวเราก็ อย่างที่ อย่างที่ลุงเปี๊ยกปลูกนี่มันเป็นไม้อายุยืนทั้งนั้นเลย
ใช่
มาอยู่ยืนกว่าจะได้ใช้ผลนะ
ไม้
ลุงเปี๊ยกบอกว่าไอ้พื้นที่ตรงเนี้ย ถ้าเมื่อสองร้อยปีที่แล้วมีคนปลูกต้นไม้ไว้ ไอ้วัดที่สร้างมาตรงนี้โบสถ์ศาลาอะไรที่สร้างมาตรงนี้ คุณแค่ตัดไม้ไอ้สองร้อยปี
อ่าเนี่ยใช่ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูไปดูต้นมะขามใหญ่ลุงเปียกผมว่าน่าจะ สองร้อยถึงสามร้อยปี
เออ
เออเออ
เดี๋ยวดูต้นมะขามใหญ่ที่ถ้าเกิดเขาปลูกกันไหวผมว่ามันก็น่าจะเท่านั้นแล้ว
แต่ลุงลุงเปียกพูดคำหนึ่งผมโคตรประทับใจเลยว่าวันนี้ลุงเปียกทำเพื่อให้มันเป็นสมบัติของอะไรนะ
ชาติของชาติของแผ่นดินอย่างน้อยๆเพราะว่าอะไรมาทำในวัดนี้แน่นอนครับไอ้คนที่ทำเนี่ยไอ้วัดนี้เขามีเจ้าของ
นี่ นี่ เออ
เราไม่ได้คิดว่าจะได้ประโยชน์จากนี้วัดได้เต็ม
ใช่
อ่า
ไม่ใช่ของเรา
ๆนั่น ไม่ใช่ของเรา
เราเราต้องการทำให้มันเป็นสมบัติของ
ใช่ครับ
เออ
ชาติ
เป็น
แล้วถ้า
ทำให้เป็นสมบัติของแผ่นดิน
ของชาติของแผ่นดินเออเป็นของวัดก็เป็นของชาติของแผ่นดินเช่นเดียวกัน
นี่
วัดได้ประโยชน์จากตรงนี้เต็มๆเลยถ้าหากว่าถึงจุดที่เราคิด
แล้วถ้า
เฮ้ยเฮ้ย
ไว้ตรงนั้นนะประมาณสองร้อยปี
เฮ้ย จะหาคนที่มีวิธีคิดแบบนี้มันมันมันผมว่ามันน้อยนะ
น้อยเขาบอกนายกถ้าเกิดถ้าเกิดเราไม่ได้มาคุยกันหมดสิทธิ์ไม่ได้มานั่นนะ
มันน้อยเนาะ เออ เออเออ
แล้วคนเนี่ยไม่ค่อยคุยกับใคร
ใช่
ชอบอยู่คนเดียวรักโดดเดียว
ใช่บอยบอกว่าลุงเปียกจะคุยกับพี่นาฏเปล่ายังไม่รู้นะเพราะลุงเปียกเข้า
<laughs>
เลย
ถึงยากมากเลยแต่เราโชคดีที่วันนี้ลุงเปียกให้ความรู้เราให้
เนี่ยนะครับเดี๋ยวเราไปดูข้างหน้า
ข้อคิดเราอ้าไปไป
เยอะเยอะเยอะมีได้รอบวัดนะครับ
โอ้โหลุงเปียกใช้เวลามาสิบห้าปีในการปลูกต้นไม้ ลุงเปียกแล้ว ไอ้ต้นไม้พวกนี้เราปลูกแล้ว กี่เดือนกี่ปีเราถึงจะทิ้งมันได้โดยที่เราไม่ต้องรดน้ำไม่ต้องรดน้ำมันอะไรเงี้ย
ห้าปีดูแลอยู่เนี่ยนะ ห้าปีเต็มๆเลย
ห้าปีเต็มๆเลยที่ที่เราต้อง
เออ ต้องรดน้ำแต่ไม่ได้รดทุกวันนะ
ครับ
มันจะสลับรดกัน บางทีก็เจ็ดวันบางทีก็สามวันดูว่ามันแห้งแล้วก็มาเราทิ้ง
นี่
โอ้
นี่ประดูมั้งแบบ
ก็ดูแลอยู่ห้าปี
ใช่ไหม
แล้วเรามาดู
นี่ประดูนี่ดงประดู
คือคือถ้าเราปลูกแล้วเราไม่ใส่ใจมันมันก็ตายหมดจริงๆ
เออ
ใช่ครับ
อาจารย์
ตายหมด
อืม
เนี่ยนายกมันลมเย็นใช่ไหม
โอ้ โห นี่ โอ้ย เฮ้ย นี่
เป็นสัก
ดูใบมันมีตาลใบครับนี่ นี่ต้นสักเลยครับ
คือประเด็นสำคัญในการปลูกต้นไม้เนี่ย ต้องดูแล
อืม
ต้องรดน้ำ ปัจจัยสำคัญคือน้ำเนี่ยมาดูเลย
นี่นะครับนี่นี่นี่
อ่า
นี่แหละมาดู มาดูป่า
ที่ ที่บ้านนายกก็มีเนี่ย
นี่
บ้านเราก็มี
ใช
เออก็มี่มาดูป่า
โอ้โห วันนี้เรามีเพื่อน นี่
นี่
จริงๆแล้วลุงเปี๊ยกปลูกมาสิบห้าปีแต่ผมเนี่ยเพิ่งปลูกมาห้าวัน
เออ
ผมมาเห็นของลุงเปี๊ยกแล้วโอ้โหโคตรประทับใจเลย
ดู ดูแล้วเป็นประชาคนเข้ามาในร่มนี่เป็นไง
มันมันมัน
ได้อารมณ์
ใช่มันได้อารมณ์ลุงเปี๊ยกมันได้อารมณ์แล้ว
มันเป็นธรรมชาติเออ
มันมันต้องมันแล้วถ้ามาอยู่อย่างเงี้ยไม่อยากจะไปไหนนะครับนายก
อืม ใช่ใช่ โอ้โห
อันนี้ต้นตะกำขึ้นอยู่ต้น
อ่า
ไอ้ไอ้นี่ต้นอะไร
นั่นต้นไม้แดง
นุ่นไม้แดง
ต้นไม้แดง
ที่บ้านนายกก็มี
เนี่ยเหรอไม้แดงเนี่ยเหรอ
อ่าเนี่ยไม้แดงจะเป็นแบบนี้
นี่นี่ครับนี่ไม้แดงไม้แดงนี่เป็นไม้
ใช่
เนื้อแข็งเบอร์หนึ่งเลยผม
ไม้แดงนิยมทำเศร้า
นี่ไม้แดงนะครับ
ไม้แดง
โอ้โห มันคลึ้มไปเลยมันคลึ้มไปด้วยป่าที่ฝีมือของ
เนี่ย
นี่เป็นป่าธรรมชาติจริง
แล้วถ้าพลาละหน้าเห็ดนะครับเนี่ยชาวบ้านเดิน
ๆเรือ
เห็ด
เรือ
เห็ดขึ้นเต็มเลย
เห็ดโคนนายก
โอ้โห อืม
<laughs> พอเราไม่ได้ฉีดยาฆ่าหญ้าไม่ได้อะไรครับเห็ดมันจะขึ้น
เออ แล้วแล้วแล้วลุงเปี๊ยกอยากฝากอะไรกับคนที่ดูเราว่าเฮ้ย ไอไอการปลูกต้นไม้เนี่ยมันได้ประโยชน์ยังไงแล้วก็เออ
ก็ ประโยชน์คิดว่าไอ้ตรรกะง่ายๆเลยนะคนบ้านแกนี้ต้องมีความรู้มีความสามารถ ไม่ต้องพูดมากน่าจะเข้าใจว่าประโยชน์ อะไรที่จะได้จากหมายเนี่ยนะ
อ่า
เพียงแต่ว่าเราจะลงมาทำตรงนั้นหรือเปล่าสละ
เออ
เวลาที่เรามีอยู่เนี่ยยังจำกัดจำกัดเนี่ยเนี่ยสักนิดสักหน่อยอะไรเนี่ยให้เป็นสาธารณะ
เออ อย่างอย่างบางคนบอกว่าเฮ้ยกูอยากปลูกแต่กูไม่มีเวลาเฮ้ยกู
เออ เออ
นั่นแหละ
ปลูกแล้ว
นั่นแหละ
จะปลูกที่
ผมนี่ยกตัวอย่างตัวผมเลยไม่ต้องไปไกลเลยผมเนี่ยเมื่อก่อนนอนตื่นเจ็ดโมงเช้าแปดโมงเช้า
เออ
แต่เดี๋ยวนี้รู้ไหมครับตีสี่ครึ่งตีห้าผมตื่นแล้ว
เออ
และไอ้เวลานั้นแหละโอ้โหเรามีเวลาเยอะแยะเลยตีห้าไปจะถึงแปดโมงเช้าท่านดิ หกโมงเจ็ดสามชั่วโมงเนี่ยคุณทั้งรดน้ำคุณทั้งปลูก โอ้
ไม่ต้องไปฟิต
อย่าอย่าบ่นว่าไม่มีเวลา คุณต้องบอกว่าคุณขี้เกียจที่จะทำมันหรือเปล่า
ไม่ต้องไม่ต้องไปฟิตเนสที่ไหนครับ
ใช่ไหม ไม่ต้องไป <laughs> เน่เน่เน่ดูกล้ามไอ้ตัวนี้เนี่ยไม่ไม่ต้องไปฟิตเนสที่ไหน
ไม่ไม่ต้องฟิตเนส โอ้โห
<laughs> ร่างกายไม่มีไขมันสิ่งสิ่งที่มันได้ชัดเจนเลยก็คืออันดับแรกเลยได้จากร่างกายเราก่อนเลย
ใช่ ครับ
เราออกกำลังกายทุกวันร่างกายเราก็ดี
นั่นแหละ
เราปลูกต้นไม้เออไอคนรอบข้างเราก็ได้หายใจเอาอากาศดีๆเข้าไป
แต่ที่ที่สำคัญนะครับนายกผมว่าคนปลูกต้นไม้เนี่ยอะไรที่ดีที่สุดจิตใจ
โอ้ อะไรวะ ถูกต้อง
จิตใจจะเป็นคนที่ดี คนปลูกต้นไม้นะครับ
เออ เออ อันอันเนี้ยอันเนี้ยชัดเจนเลยเพราะว่าเราได้คุยกับลุงเปี๊ยกแล้วลุงเปี๊ยกเป็นคนที่มีมุมมองแล้วก็วิสัยทัศน์ที่ผมบอกว่า
ใช่
น่าทึ่งมากเลยน่าทึ่งมากเลย
ไปคนละทางครับ
เออใช่ใช่
แต่จุดมุ่งหมายเดียวกัน
ลุงเปี๊ยกไอ้ไอ้ต้นนี้มันคือต้นอะไรอ่ะ
นี่ก็เรียกไม้แดงอ่ะ
ไม้แดงก็คือไม้ไม้เนื้อแข็งชนิดหนึ่ง
เออไม้แดง ไม้เนื้อแข็ง เออ
ไม้แดงนี่นะครับถ้าเกิดเราเอามา เป็นเลื่อยเป็นกระดานแล้วก็เอามาปูพื้นบ้านนะครับเนื้อแดงแป๊ดเลยแต่เขาจะนิยมทำเสา
ทำเศร้าเลยมาก
ใช่ครับ
ทำอะไรก็ได้ที่มันมันมันเกี่ยวกับไม้เนื้อแข็งเพราะไม้ไม้แดงเป็นไม้เนื้อแข็งมาก
ไม้แข็งแรงครับ
แล้วนี่อ่ะ
อันนั้นประดู
อันนี้ปลาดู
ประดูป่า
ปลาดูปลาถ้าปลาดู
ดูนี่เขาก็นิยมเอามาปูปู
ทำเฟอร์นิเจอร์เลย
ทำเฟอร์นิเจอร์เพราะว่าลายมันจะสวยมากเลยใช่ไหม
เป็นเนื้อไม้ที่ดี เออ
นี่นะครับ
ใช่ใช่
เนี่ย
พวกนี้เป็นไม้อายุยืนทั้งนั้นเลยนะครับเป็นไม้อายุ
นี่ก็รุ่นเดียวกันไหมครับ
เป็นไม้ตระกูลใหญ่เออรุ่นเดียว
ไม้ไม้พวกนี้ยิ่งยิ่ง
รุ่นเดียวกันหมดเนี่ย
อ่า
ยิ่งนานไปยิ่งดียิ่งนานไปลวดลายมันยิ่งขึ้นมานะครับ
เราไปดูต้นมะขามยักษ์นะครับผม
มะขามยักษ์เหรอ
อ่าผมเกิดมาพ่อแม่ก็เล่าว่าเขาเกิดมาเขาก็เห็นต้นแค่นี้แล้ว
มันใหญ่แค่ไหนอะบอย
โอ้โหเดี๋ยวไปดูกันดีกว่า
เรียกมะขามยักษ์นี่ต้องไม่ธรรมดานะ
ผมว่าประมาณเจ็ดแปดคนโอบเหมือนกันนะครับ
โอ้นุ่นต้นยางนา
ใช่
อืม
นี่ตะกำตะกำตาแดง
นี่นี่ตอนเล็กๆตอนเด็กๆนี่นะครับ ปั้นวัวปั้นควายเสร็จแล้วไอ้ไอ้นี่ไอ้พวกเนี้ย เอามาติดตาควายนะครับนี่ เขาเรียกว่าตะกำตาแดงนี่
เอาไปปลูกไปเพาะพันธุ์ได้ครับ
นี่นี่ดูนี่เห็นไหมครับนี่
ขึ้นง่ายผมไปเพาะแล้วอยู่ในสวนผมเยอะไอ้ต้นเนี้ย
นี่
<laughs>
มันขึ้นง่ายมากเลยไปด้วย
ใช่ ได้พันธุ์
โอ้โหดูนี่
ดู เป็นปู คลาสสิก
โอ้โห โคตรสวยงามเลยอ่ะอื
<laughs> แล้วถ้าว่ากิ่งมันไม่หักไม่ผุ
เอ็นด้วย
ดูดิอยู่เป็นปมเป็นตาของมันเรา
แม่งมันมันคืองานศิลปะเลย <laughs> ขึ้นไปแบบโอ้โหดู ดูดิ
นายกว่าประมาณกี่ปีเนี่ยผมถามพอพ่อ แม่ก็เหมือนกันแม่คุณก็เหมือนกันว่าเกิดมากูก็เห็นมันอยู่แค่นี้แหละ
เกิดมากูก็เห็นอยู่แล้ว
แต่ก่อนมีโพรงนี้ตอนนักเรียนเขาไปอยู่กันในโพรงเลย
โพรงไหน
ไอ้ตรงเนี้ยแต่ก่อนมีโพรง
เนี่ยทะลุนู้นไหมอ่ะเบียร์
เล่นซ่อนแอบกันเขาไปในโพรงกันนี่
อ่า
เข้าไปในโพรงมะขามเนี่ยนะ
เลย เขาไปในโพรง
โอ้โห
แต่ก่อนมีช่องอยู่ข้างบนมันปิดแหละ
นี่ครับมะขามยักษ์ที่น้องบอยบอกจริงๆแล้วบอยบอกว่าในวัดเนี่ยมีมะขามไซส์เนี่ยประมาณสี่ต้น
สี่ต้นครับสี่ต้นใหญ่
สี่ต้นใหญ่แล้วแล้วมันมีเรื่องราวเล่าเกี่ยวกับมะขามยักษ์คือต้นใกล้
นั่นแหละครับ
ใกล้ศาลาเลยน้องบอยบอกว่าจริงๆแล้วกิ่งมะขามเนี่ยยื่นไป
อ่า
ไปบนหลังคาเลย
อ่า
แต่วันที่เกิดพายุแรงมาเนี่ยลมพัดแรงมากเลย กิ่งมะขามแทนที่จะล้มไปทับ กิ่งมะขามกลับม้วนออกมาล้มทางด้านนอกนี่เป็นเรื่องราวที่คนยุ้งทลาย
ใช่ และและ
อืม
คน รอบเนี่ยมันมันล้มตอนหกโมงเย็นใช่ไหมครับ
เออ
คนรอบเนี่ย คนรอบเนี่ยเขาพูดว่าพลาเมื่อมันล้มเสร็จตึง มีเสียงคนเฮออกไปข้างนอกนะเพียบเลย
อ๋อ อ๋อ
โอ้พูดคนรู้นะครับ
นี่ครับ ก็
<laughs> เขาได้ยินแล้วก็มีรอยตีนเด็กเดินออกมาจากนั้นเขาเอาแป้งเอาอะไรมาทากันนะเป็นรอยตีนเป็นรอยนั้นเลย
อ๋อ ชัดๆออกมาเลย
นั่นแหละ
นี่ครับต้นไม้ใหญ่มักจะมีเรื่องราวเล่าขานกัน อันนี้ก็มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ
ใช่ครับ
เออแต่ว่าคนยุ้งทลายนี่เขาให้ความ เคารพแล้วก็บูชาท่านจะเห็นเลยว่า
นั่นแหละครับ
มีผ้าสีมีอะไรติดทุกต้นเลยนะครับเพราะว่า
ใช่
เป็นเป็นไม้ที่พวกเขาเชื่อว่าเป็นไม้ศักดิ์สิทธิ์ประจำวัดยุ้งทลาย
อยู่อยู่คู่มานานผมว่านานมากแล้ว
แล้วต้องมีอายุ
เนี่ยครับ
ทุกคนบอกว่าอย่างน้อยต้องสองร้อยปีขึ้นนะครับนี่ครับมะขามยักษ์ต้นนี้
แล้วถ้าเกิด
มีความมีความสวยงามมากเลยผมผมผมจะบอกว่า คุณจินตนาการเป็นรูปอะไรคุณก็จินตนาการได้หมดเลยว่า มันมีความสวยงามในตัวมัน
อายุมันได้แล้วครับ
อืม
มัน คนชอบไม้ใหญ่นะมันเห็นแล้วมันโอ้โห
อืม
มัน นี่ผมมาปลูกฝักนี้
ปลูก
ปลูกฝักปลูกประดู่แถวไหนนี่ทั่วนอกเนี่ยปลูกกระตะปี
แนวไหนนะ เออนี่ นี่ของใหม่
อันนี้ก็คือสัก
ครับอันนี้ชาวบ้านมาปลูกกันเองครับเนี่ย
มึ
เนี่ยเหรอ
นายกมีแตนปะ
อืม
นี่อะไร
นี่ประดู
ไปดู
นี่ดงประดู ย่อยไหวนะนี่
อืมใหญ่ไหวไปดูอยู่ที่ดี ตั้งพุงเลย
ครับไอ้ดงเนี้ยที่เราเห็นเนี่ยก็คือดงพยุงนะครับลุงเปี๊ยกบอกปลูกไม่เยอะครับพยุง ปลูกแค่แปดร้อยต้น
แปดร้อย
เออลุงเปี๊ยกแต่ไอ้พยุงเนี่ย ทำไมต้นมันไม่ค่อยจะตรงเลยมันคดไปคดมามันมันเพราะอะไรอ่ะ
คือจริงๆแล้วไอ้ที่มันปลูกที่คดเนี่ยนะ
ครับ
เพราะช่วงนั้นเราปลูกมัน มันระยะมันชิดมันมีต้นไม้อื่นๆอยู่ด้วย
อ่ะ
อืม
คราวนี้มันพยายามจะไอ้พวกนี้จะห้าแซง แซงมันก็จะยืดขึ้นไปคราวนี้ถ้าเราไม่ได้เอาไม้มาปักแล้วก็ประคองให้มันตั้งมันก็จะเที่ยวขดขดขดไปตาม
อ๋อ มันก็จะคด
เออ
ใช
หาแสงของมัน่
มันจะห้าแซงไปแบบนั้น
มันเมื่อใน
นี่
เมื่อในป่าไงครับ
เออมัน เออ
เอาง่ายๆดูต้นนี้นี่
นั่นแหละ
ดูนี่นี่ง่ายๆเลยต้นนี้ดูนะครับนี่มันมันไฟ
เออ
ขึ้นไปเพื่อที่จะไปหาแสงตรงนู้นเพราะตรงนี้
ใช่
ไม่มีแสงเห็นไหมครับ
พอแซงอยู่ตรงนู้น
เออ
เพราะแสงอยู่นู้นมันก็เลยนี่เห็นไหมครับ
ใช่
อ๋อ อันเนี้ยต้นเนี้ยพี่อยากจะขอทายหน่อยได้ไหมว่ามันคือต้นอะไรเพราะพี่เห็นใบแล้วพี่คุ้นมากเลยที่บ้านพี่มีเยอะ
<laughs>
มันคือมะค่าโมงใช่ไหม
ถูกต้องแล้วครับ
ว้าว
<laughs>
นี่ครับผมเริ่มเก่งแล้วไหมครับนี่นี่คือต้นมะค่าโมงเพราะว่าเราเราจะจำใบได้
ใช่ ที่บ้านที่บ้านก็ไม่น้อยกว่าสี่ห้าร้อยต้นนะนะ
นี่ครับ อ๋อลุงเปียกแล้วมะค่าโมงมีความพิเศษยังไงครับ
มา
คือถ้าหากว่าพูดมันก็เป็นไม้ประเภทยืนต้นขนาดใหญ่
อ่า ครับ
เนื้อไม้ก็โดยส่วนมากเลยทำเฟอร์นิเจอร์
ทำเฟอร์นิเจอร์ก็คือไม้พวกนี้จะมีลวดลายที่สวยงาม
ลวดลายที่สวยงามสีสวย
เป็น เป็นไม้เนื้อแข็ง
เป็นไม้เนื้อแข็ง
ใช่
อ่านี่นะครับ
เป็นไม้ยืนต้นขนาดใหญ่
นั่น
แล้วก็อายุคือก็
เยอะแล้วแต่
อ่า
ยาวเลย
ใช่
เออ
ยิ่งนานยิ่งใหญ่เลย
ยิ่งนานยิ่งใหญ่
ยิ่งนานยิ่งใหญ่ลวดลายยิ่งสวยงามนะครับไม้มะค่าโมง
ครับ อ่า
และที่เราเห็นอยู่นี่นะครับ ไอ้ใบแบบอย่างเนี้ย ทรงแบบนี้เป็นอะไรไปไม่ได้เลยนอกจากยางนาใช่ไหมบอย
ถูกต้องครับ
ถูกแล้วนะครับ
<laughs>
นี่ก็คือยางนายางนานี่ก็จะเป็นไม้โตเร็ว เนื้อเป็นจะว่าไม้เนื้อแข็งก็ไม่ไม่มันจะเป็นไม้เนื้ออ่อนแต่ว่าก็
ไม่ใช่ ครับ
เฮ้ยประโยชน์ใช้ได้เยอะมากเลยลุงเปี๊ยกครับยางนาเนี่ยประโยชน์มันมันทำอะไรได้บ้าง
อยู่ ใช่ เนี่ยข้างเปียก
ก็โดยมากจะใช้เป็นไทยไม้กระดานเนี่ย พวกเซ่พวกไอ้แปรพวกนี้
ใช่
เห็นเห็นว่าที่ที่วัดมีไม้ใหญ่อยู่ต้นหนึ่ง
พวกกระแนง
เสร็จแล้วตัดแล้วเอามาแปรรูปก็สร้างหอระฆังได้หอหนึ่ง
เป็นนู่นศาลาธรรมสังเวชนู่นนะครับที่เ
เนี่ย
ศาลาธรรมสังเวชนะครับ
อาไว้ อ่าเอาไว้สวดศพสวดอะไรนู่นไว้ที่นู่นได้ไม่ต้องมานี้มันไกล
ต้นเดียวจบเลย
มันก็ได้เยอะแล้วครับลดค่าใช้จ่ายไปได้มากมายเลยแหละ
นี่นะครับนี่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 
ต้นยาง
ตรงนี้เมื่อก่อนน้ำท่วมใช่ไหมครับอาจารย์
ยาง
คือว่าต้นยางนี้มันมีมีมีคนต้นว่าที่เราสังเกตนะ
ครับ
มันจะอยู่ตรงห้วยหรือข้างห้วยข้างสระข้างหนองคราวนี้เราก็คิดตรงนั้นแหละตรงนี้มันที่ลุ่ม
ครับ
มันน่าจะเหมาะกับยางนา
โอ้
ก็เอามาใส่ในลุ่มนี้ให้หมดเลย
เห็นไหมครับ
ลุงเปี๊ยกกำลังจะบอกเราว่าเฮ้ย
ใช่ไม่ได้ปลูกมั่วนะครับอ่า
ไม้แต่ละชนิดเนี่ย เขาไม่ได้ปลูกมั่วนะ
ใช่
เออตรงเนี้ยมันเป็นที่ลุ่มมันเป็นห้วยลุงเปี๊ยกก็เลยเอายางนามาใส่ตรงนี้
ใช่
ส่วนพวกไม้แดงไม้มะค่าไม้พวกนั้นเป็นไม้ทนแล้งก็จะปลูกบนที่ดอน
ใช่ใช่ชอบดอน
เออนี่นะครับคุณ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 ต้องต้องดูพื้นที่เป็นหลักด้วยนะครับว่าพื้นที่เนี้ยควรจะปลูกไม้อะไร
นะครับ
อืม
นั่นแหละครับและใหญ่
ยางนาเนี่ยน้ำท่วมก็ไม่ตายอืม
นี่
ยางนาร้อยห้าสิบต้น
และเนี่ยครับครับนายกดูใบมัน นายกลองนี่เราเห็นใบข้างบนใช่ไหม
เออเออ
และถ้าว่าเราลองแวกดูชั้นล่าง
นี่ นี่ นี่ท่านดูเลยครับนี่
ดิน
นี่ นี่
มันมันเป็นปุ๋ย
ใช่ไหมครับนี่
มันเป็นปุ๋ยชั้นดีเลยดินนี่ซุยเลยครับล้วนนี่
นี่ ดินเราหยิบได้เลยครับนี่
นี่บอยบอยกรอบดินขึ้นมาได้เลยแล้วแล้วมันจะมีความชุ่ม
ใช่ นั่นนะครับ
ดินดินมีความชุ่มนี่เอามือแย่ไปนี่เย็นเจี๊ยบเลยนะครับด้านล่าง
เย็น และรากต้นไม้เราคิดว่าไงครับ
เออรากนี่ไงมันถึงได้งามปุ๊บเลยนี่ไง
ใช่
นี่ไง
นี่แหละครับแล้วถ้ามาเป็นแหล่งอาหาร
เออ
อะไรต่ออะไรสมบูรณ์หมด
อืม
นะครับ
ลุงเปี๊ยกครับไอ้ลูกศิษย์คนนี้เป็นไงมั้งไอ้คนนี้มีมีแววไหมจากที่ดูแล้วมีแว
เออ
<laughs>
วไหมครับลุงเปี๊ยก
ฮะ ไอ้แววเวอร์อย่างอื่นไม่ต้องมาพูดเนอะ
อ่า
อ่า
ถ้ามีความบ้าเนี่ยระดับความบ้าเนี่ย ชักจะเริ่มมาใกล้ๆกันแล้ว
ลุงเปี๊ยกบอกว่ามันมันเริ่มจะบ้าใกล้ลุงเปี๊ยกก็แบบทีแล้วเพราะไอ้บอยบอกพี่นายครับ ลุงเปี๊ยกแกบอกว่าคุยกับใครไม่รู้เรื่องผมก็คุยกับใครไม่รู้เรื่องแต่เวลาเรามาคุยกันสองคนโอ้คุยกันได้ทั้ง
เออ อืม เออ
เออแล้วมันด้วยคุยกันมันด้วยดิ
คืน เฮ้ยตอนนี้ผมก็เริ่มจะคุยกับพวกคุณสนุกกันแล้วสิ
ฮะ
ครับ
ชักจะมี
ว้าว
<laughs>
วันนี้โคตรวันนี้โคตรได้ความรู้เลย ลุงเปี๊ยกครับ
ว่า
อยากให้ลุงเปี๊ยกฝากอะไรกับทุกคนที่ดูคลิปของลุงเปี๊ยกของพวกเราอยู่นะ
คือคนที่ดูคลิปก็เนี่ยแหละ ไอ้ตรงเนี้ยมัน ก็ดูสรุปง่ายๆก็คืออะไร คือว่าทำใจออกมา จากตัวเองเนี่ย
ครับ
ให้ให้ประโยชน์ส่วนรวมอย่างเนี้ย ถึงจะทำตรงนี้ได้ถ้าหากว่าไม่อยากติดอยู่ในกรอบความคิดเดิมๆถ้าไม่ออกจากกรอบตรงนั้นเนี่ยมันจะทำอะไรตรงนี้ไม่ได้เพราะทำตรงนี้ต้องเสียสละเวลา
อืม
แล้วก็เสียไอ้เงินส่วนตัวนี้ก็ต้องเสียส่วนหนึ่งนะ อันนี้เป็นสำคัญที่ว่าจะทำอะไรตรงนี้ได้ที่เป็นประโยชน์ อย่างนี้ได้มันต้องเสียสละ ถ้าหากว่าคน ยอมเสียสละ ไม่เห็นกับตัว ก็ลองลองมองถึงอนาคตนี่ว่ามันจะเป็นยังไงถ้าหากว่าเราเห็นกับตัวอยู่กันเนี่ย ความเจริญก็คงจะเข้ามาได้ยาก
อืม
เบื้องแรกก็ ใจเรานั่นแหละ ไม่เจริญเลยตั้งแต่เริ่มแรกคืออะไรทำอะไรก็นับหนึ่งนับหนึ่งนับหนึ่งแต่ตัวเองเนี่ยมันจะทำอะไรที่เป็นส่วนรวมไม่ได้
อืม อืม คือทำอะไรแล้วก็คิดเสมอกูจะได้อะไรกูจะได้อะไร
เออเออกูจะได้อะไรนั่นแหละ
นั่นแหละครับ
นี่
มันไม่ได้
นี่นะครับสิ่งที่ลุงเปี๊ยกฝากไว้
นี่แหละ เพราะฉะนั้นชีวิตเรานี่ก็อยู่ไม่นานเลย นอนจริงๆก็เสื้อพื้นม่อนใบ
ครับ
กินก็ซ้ำเวลา
ครับ
ก็แค่นั้น
นี่นี่สิ่งที่ลุงเปี๊ยกเฮ้ยบอย
กินมากไปขนาด
ลองลองลองพูดถึงมุมมองที่เองมีต่อลุงเปี๊ยกให้พี่ฟังหน่อยดิ
เออ
ผม ผมก็เป็นคนเนี่ยอย่างเงี้ยชอบ อิเละเคคะอยู่กับคนโตผมเนี่ย
อ่าอ่า
อ่าแต่ผมจะไม่ค่อยจะอยู่กับพวกรุ่นเดียวกัน
อ่า
คือแบบชอบไปอยู่อย่างเงี้ยคือไปถึงผมข้อความรู้เลย
อ่า
ไม่ต้องมาหนึ่งสองสามกอไก่ข้อไข่ข้อขวดกัน
เฮ้ยเองจะบอกว่าเองเรียนรัดเลย
ผมไปที่คนรู้อาจารย์ไอ้ต้นเนี้ยผมไม่อยากให้มันตายปลูกยังไงเขาก็จะบอกเราเออมึงไปปลูกอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
อ่า อ่า
นั่นแหละครับมันก็ขย่งก้าวกระโดด
นี่
ไม่ต้องไปรอคนอื่นไม่ต้องไปก่อไก่ข้อไข่ครับ
มันอยู่ที่ปฏิภาณไหวพริบของคนด้วยนะครับไอ้นี่รู้จักที่จะเข้าหาคนแล้ววันนี้มันบอกลุงเปี๊ยกคืออาจารย์ของมันเลยนะครับ
ใช่ครับผม ใช่
เพราะนั้นวันนี้วันนี้เป็นวันหนึ่งที่ปู่ขอเล่าของเราเนี่ยได้มาพูดคุยกับคนที่มากประสบการณ์อย่างลุงเปี๊ยกยุ้งทลาย ผมบอกได้เลยว่ายุ้งทลายวันนี้คุณโชคดีมากเลยที่คุณมีลุงเปี๊ยก ที่คอยคิดเรื่องราวต่างๆนานาแทนพวกคุณทั้งหมดเลย ลุงเปี๊ยกอยาก <laughs> อยากให้ชาวบ้านมีนู่นมีนี่โดยที่ลุงเปี๊ยกลงมือทำเป็นคนแรก แล้วแล้วสิ่งที่ลุงเปี๊ยกพูดแล้วผมประทับใจคือ วันที่คุณลงมือทำนะ คุณมองเลยว่าชาวบ้านจะได้อะไร นี่คือสิ่งที่มันโคตรยิ่งใหญ่เลย ไม่ใช่ว่าเราลงมือทำแล้วเฮ้ยกูจะได้อะไรวะ กูจะได้อะไรวะ อันเนี้ย อันเนี้ย มันโคตรยิ่งใหญ่เลยแล้วผมผม ผมอยากบอกเลยว่าคนคนหนึ่งเนี่ยที่แกเอาชีวิตทั้งชีวิตมาทุ่มเทให้กับส่วนรวม วัดเนี่ยสามสิบไร่แกปลูกต้นไม้ไปไม่รู้กี่พันต้น และไม่ใช่แค่วัดมันยังมีคันคลองมันยังมีเรื่องราวของลุงเปี๊ยกให้เราศึกษานี่ยังมีอีกมากมายเลยครับ เดี๋ยว อี พี ถัดไปเนี่ยท่านดูได้เลยว่าลุงเปี๊ยกเนี่ยจะมีอะไรมาเล่าให้เราฟังมากมาย แล้วก็เป็นเป็นความโชคดีของผมด้วยที่วันนี้ลุงเปี๊ยกยอมคุยกับเราเพราะไอ้บอยบอกว่าลุงเปี๊ยกเป็นคนที่เข้าถึงยากมาก แล้วแกไม่คุยกับคน แต่วันนี้นับว่าเป็นโชคดีของพวกเราอีกอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ผมอยากให้ทุกท่านติดตามเลยว่า วิธีของคิดของลุงเปี๊ยก วิธีลงมือปฏิบัติของลุงเปี๊ยกเป็นเช่นไร ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ ขอบคุณครับ